สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมีของมารีวิวค่ะ นั่นก็คือไข่เซอร์ไพรส์นี่นะคะก็จะเป็นซองของไข่เซอร์ไพรส์ก็ไข่เซอร์ไพรส์ที่เราเลือกมานะคะสองแบบ แบบเออแบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นแบบนี้เลยของดิสนีย์นะคะ จะมีสามฟองนะคะในกล่อง แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเอลซ่านะคะ มีสามฟองเหมือนกันนี่นะคะ เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ และก็ตัวนี้ เราจะมารีวิวตัวนี้ก่อนดีกว่าค่ะ ก็จะมาแกะเลยนะคะ แกะ ข้างในนะคะก็จะเป็นไข่เป็นฟองแบบนี้ค่ะ นี่นะคะจะมีสามฟอง ไม่มีอะไร นี่นะคะ มีสามฟองเบามากเลยอะเราจะมาแกะตัวนี้กันเลยค่ะแค่นี้นะคะ หมดแล้วนี่นะคะสามฟอง มีโผล่มาด้วย โอเคนะคะ เราจะมารีวิวตัวนี้ก่อนเลย นี่นะคะ ฟองแรกจะเป็นของตัวนี้ค่ะ โอเคมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ได้ออกมาแล้ว ยังไม่เปิดนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นของเอลซ่า นี่ค่ะ กระจาย นี่ค่ะ
เอ๊ะโกะอะไรคะ
ลูกนี้สวยมากๆเลยค่ะ
เอาแต่กุ้ง
โห ออกมาเป็นแผ่นสวยงามมาก ฟองสุดท้ายนะคะ
กินอะไร
เดี๋ยวมาแล้วค่ะ แตกแล้วสองอันนะคะ นี่ค่ะ
เก็บเข้าไปแล้ว
อันนี้จะ
มีแต่ของไง
นี่นะคะ ก็จะเป็น
อะไรนะ
แบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้เลย
ขวดละเก้าเก้าอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลอง มาแกะดูนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง
ลงไปแล้ว ไม่เห็นไปเอามาขายเอาอะไรหนูกิน
อันนี้เป็นช็อกโกแลตของเอลซ่านะคะ ตัวตัวนี้เป็นช็อกโกแลตของตัวดิสนีย์มันคืออะไรไม่รู้นะคะไม่แน่ใจ
กี่บาท ห้าบาท สิบบาท เอาผักไหมเนี่ย
เรามาชิมกันเลยค่ะ ตัวนี้เลยของเอลซ่านะคะ
สิบบาทก็ทอนสิบ กลางอ่ะ มันจะชอบกินน้ำตกไอเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ
มันยังไม่รู้เลยมั้งว่าขาย
ตัวนี้ค่ะ เป็นของตัวนี้ค่ะ
มันชอบซื้อน้ำตก
ลองชิมกันเลย
ที่ ตรงซอยขายลูกชิ้นหรือเปล่าไม่รู้ รถสีน้ำเงินนะมอเตอร์ไซค์อ่ะที่ผมแสกกลางวัยรุ่นหน่อย
ของเอลซ่าอร่อยกว่านะคะ
แต่ก่อนมันจะเข้ามาซื้อน้ำตก
จะมาลองแกะดูเลยนะคะตัวนี้จะเป็นของเอลซ่านะคะ
ไม่ใช่ อายุเยอะกว่าคนนี้อีก เหมือนใน
อะไรอ่ะ
ทำงานนี่แหละแสกกลางๆ
อุ๊ย เป็นตัวอะไรอ่ะ
เออ
เจ้าตัวอ้วนนะคะ
ท้วมๆหน่อยอ่ะ
เนี่ยค่ะ
เออนั่นแหละ
ที่อยู่ข้างล่างของเอลซ่า
ตัวดำๆหน่อย
หนึ่งตัวอุ๊ยน่ารักอ่ะ
เออเต็มๆหน่อยอ้วนๆหน่อย
เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ
มันชอบเข้ามาซื้อน้ำตก
ตัวต่อมานะคะของเอลซ่า
ตอนเย็นๆเลิกงาน
เฮ้ยได้เจ้าตัว
มันยังไม่รู้เลยว่าขายของ
อะไรเนี่ย ที่เป็นตัวหิมะค่ะ
ไม่ได้ไป
ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายของเอลซ่านะคะ
ขับ ขับรถปื๊ดพัดปื๊ดพัดมันก็ ยิ้มใส่ไอ้ป้าขายลูกชิ้นอยู่เลย หน้ามันจะคมๆเหมือนป้าขายลูกชิ้นแหละ
เอ้ย ได้ตัวเดิม
กลางๆอ้วนๆเตี้ยๆหน่อย
ได้สองตัวเลยอ่ะ
ดำๆนิดๆอ่ะ
น่ารัก
ฮะ
นี่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของตัวนี้นะคะ
เออถ้าเห็นก็อ๋อเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะ
คนนั่นแหละ คนนอกแหละ แต่ก่อนมันจะเข้ามาซื้อน้ำตกประจำ
อะไรอ่ะ เฮ้ย ได้หมา น่ารักจัง
เออถ้าเห็นมันจะอ๋อเลย
หมาผมยาว อันนี้อะไรเนี่ย
ชายนี่แหละ
เจ้ากระต่าย
ไม่ไม่ได้สูงมากหรอก
ตัวสุดท้าย อือหือ
ประมาณนั้น
อะไร กระต่ายเหรอ
เตี้ยอ้วนๆลำๆหน่อย
ได้เจ้ากระต่ายอีกแล้วโอ้
นิดๆ
ได้ฝาแฝดกันนะคะ
กลางเออผมแสกกลาง
ตัวนี้ก็ฝาแฝด ตัวนี้ก็ฝาแฝดอะค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เวฟร้อยไอ้คันสีน้ำเงินอ่ะ